ดูเค้กสวยๆที่เราไีก่อนซิมันทั้งใหญ่ถึงน่ากินเอมเราไม่ต้องเพิ่มช็อกโกแลตอีกแล้วเย็นมันทิ้งดีกว่าแต่มาเพิ่มนี่เลมี่แทนดีกว่าเธอกำลังทำอะไรน่ะช็อกโกแลตแท่งแท่กว่าเยอะเลยนี่คือสินค้าที่ทำกับช็อกโกแลตนี่เธอรู้ไหมว่าเธอยังขายช็อกโกแลตอยู่ที่หน้าของเธอยังไงล่ะชั่วมากแล้วเธอรู้อะไรไหม เขาก็ยังขายชูรลันดเหมือนกันนั่นละอสตอรี่ของเธอโอ้ให้ตายเกิดอะไรขึ้นหยุดเดี๋ยวนี้นะพอกันทีแม่รู้แล้วว่าจะลงโทษพวกเธอด้วยอะไรชาเลนจ์ฉันเป็นคนเล็กว้าวไอศครีมไหลกระป๋องเลยนี่แค่ตาเธอหมดแล้ว รู้สึกเวียนหัวทำไมมันถึงไปชี้ตรงนั้นนะไม่นะรู้สึกเหมือนฉันกำลังถูกลงโทษเค้กมันเผ็ดมากเลยนะฉันคงองบรสชาติเค้กไม่ได้ด้วยซ้ำใช่เค้กของเธออันตรายมากพอพิกแต่สกิมเพลันเหมาะกับการตกแต่งหน้าเค้กมากมันจะทำให้เค้กสวยงามมีสีสันสดใสและยังอร่อยด้วย ฉันยังรู้วิธีทำให้เค้กก้อนนี้มันดีขึ้นไปอีกฉันทำเค้กบนเค้กอีกที <B ingo. S 1> ฉันแค่ต้องเอาไอศครีมออกมาจากถัง <Wow. S 1> มันจะเจ๋งมากถ้าฉันให้เค้กส่งขึ้น <c oughs> ด้วยไอศครีมพวกนี้ว้าว <Awesome. S 1> wow. สูงมากเลย <c oughs> และอย่าลืมมันอร่อยหอบไปเลย <Come on. S 1> ตอนนี้ฉันจะลองสักชิ้นเดาได้เลยตอตอนนี้ฉันจะลองสักชิ้นเดาได้เลยว่ามันต้องเยี่ยมมาก น,นี่มันเจ๋งมากอย่างที่ฉันคิดเลยอร่อยรึเค้กบนที่เออาจจะอยากลองบ้างใช่ไหมแน่นอนอยากสิไม่ล่ะเธอไม่ได้ลองหรอกแต่เธอต้องการเค้กของฉันไปทำไมไม่เธอไม่เค้กเผ็ดสุดเผ็ดร้อนของเธอรอยอยู่กินสิหวังว่าฉันจะไม่พ่นไฟออกมาในคำแรกนะโอ้ยพรฉันด้วย อออเอาไม่นะปากของฉันกำลังไหมนี่มันน่ากลัวมากฉันไม่ยอมกินคำต่อไปแน่แน <c oughs> ี่มัทนทรมานกันชัดๆอ๋อเหรอนั้นเธอต้องใจก,กับวงร้อแห่งการลงทันมันดูกหนว่าเธอจะถูกลงทันแบบไหนซอฟิรกตบบกาบาสโกมันจะทำให้แครงของเธอเผยขึ้นไปอีกมาฉีดลงไปเลยเธอกำลังทำอะไรนะหยุดนะ <c oughs> จากสีฟ้ามันกลายเป็นสีแดงเลยนี่มันสยองสุดๆปากฉันต้องไหมแน่ถ้าไฟไหมที่นี่ก็เป็นพะเทอท้ทอมฉันไม่รู้สึกถึงปากของตัวเองเลย <laughs> ถ้าไม่นคนออกมาจะหูด้วย oh, <no. S 2> อ๋อฉันว่าฉันก่จะบินไปไหนถ้าต้องกลับมากินเค้กให้หมดน,นะจะ oh, <no>. เหมือนว่าครั้งนี้เราต้องหยุดวงล้อด้ยวยตัวเองแต่ต้องปิดตาก่อนนี่มันอะไรกันไป <No. S 2> ยงังเนสก์แตงกวาดองแล้วใช้ทำยังไงทำสลัดเหรอ ใช่แล้วแหละส่วนฉันต้องโชคดีแน่นอนขอให้ฉันได้อะไราร่อยๆไม่อยุ่ติดทำเลยมาหมุนอีกรอบเถอะทุกอย่างอยุ่ติดทำ <c oughs> ถ้าเธอคิดกองเธอต้องจ้ากุบองโลแห่งการลงทนัน <c oughs> แล้วช็อกโกแลตของฉันอยู่ไหนละ่ะ <c oughs> ฉันรักน้ำถั่วลาและช็อกโกแลตแทง่งส่วนฉันต้องทำเบอร์เกอร์วันที่สุดน,นี่มันอ้วนมากเลย <c oughs> ฉันต้องน้ำหนักขึ้นแน่ไม,ม่แต่ไขมันแ <c oughs> ต่น,น้ำถั่วล่ามเดียมมาก ฉันอยากกินมาตลอดเลยล่ะแล้วฉันจะบีบมายองเนสลงไปบนเค้กได้ยังไงมันข้นมาก What Oh Awesome ฉันมีความคิดดีๆแล้วโดยล่างของฉันก็ข้นเหมือนกันดังนั้นฉันจะใช้มันเหมือนซีเมนต์ฉาบลงไปบนเค้กแบบนี้นี่ต้องเป็นซีเมนต์ที่อร่อยที่สุดในชีวิตฉันเลย

ในที่สุดแต่มันดูไม่น่ากินเลยมีอะไรแปลกปลกับเค้กของฉันอ๋อเามันยังไม่เรียบดีฉันต้องเช็คอีกรอบงั้นในระหว่างนั้นฉันใช้ลูกกิ้งมันเกิลมายังเนสให้ทั่วฉันรู้แล้วว่ามีบางอย่างไม่ถูกฉันต้องแก้ไขมันนิดหน่อยฉันบนโอ้วีนี่มันอะไรกันมันคื้มายังเนสเหรอเฮ้ เค้กชนนู้นเธอเป็นคนทำไปทำเค้กฉันพังหมดเลยนี่เธอหล่อมาใส่มือฉันทำไม้จะได้เลิกกวนฉันสักทีช่วยฉันออกไปหน่อยโอ้โน้ฉันไม่มีเวลามั่งฉันต้องใส่ช็อกโกแลตแท่งลงไปบนเค้กนี่ไงตอนนี้มันดูเจ๋งมากมันออกมาสมบูรณ์แบบและฉันใส่ตังกวาดาวลงไปได้ยังไงจริงๆมันยากมากเลยไม่ใชพาะตอนที่เหมิดเธอติดอยู่ในโหล ดูเค้ก่อนฉันก่อนซิมันใหญ่มากเรียกมันชื่แลัตเตไปหมดเลยฉันอยากินบ้างอย่างน้อยให้ฉันลองบ้างซิเดี๋ยวฉันแบ่งแคักให้ฉันนะตรงเธอเหรอมันดูน่าตึ่งนแย่ไม่มีทางชิ้นนั้นระหลาดรันี้เป็นของฉันคนเดียวอร่อยจังพุณเธอต้องลองทำที่บ้านด้วยนะมันอร่อยจนฉันมันใหญ่ไม่ถูกเลยฉันต้องลองของฉัน ฉันไม่ได้ดีใจกับมันเท่าไรอ่อะแ <c> ต <oughs> ่น่าจะได้เห็นหน้าตัวเองแค <c oughs> ่อนฉันมันสยองมาก <c oughs> แล้วรอบนี้ฉันจะได้อะไรนะ <c oughs> ว้าวสายไหมย,ยิ้มหมัว่าฉันได้อะไรอร่อยเหมือนกันวะอนี่มันแค่แทนจิวจ๋ว เธอก็ต้องกินเทียนนั่นด้วยมันคือตลกมากเลยที่ได้ดูส่วนฉันจะกินสายใหม่ของฉันแต่ก่อนอื่นฉันอยากเลไรกับมันก่อนถ้ามันทำเป็นหนืได้ด้วยไม่ใช่แค่หนวดนะมันเข่าได้ด้วยใช่ตอนนี้ฉันคือจรสลัรดสายใหม่นี่เจ๋งไปเลยอร่อยสุดๆและที่สำคัญก็สนุกด้วยเห็นด้วยฉันจะกินมันด้วยบอกว่าเธอไม่ว่านะมันอร่อยมาก อร่อยเหรอนี่เอาสายใหม่ของฉันขึ้นมานะเฮ้ฉันไม่อยากให้เธอแต่งมันอีกแล้วเอาล่ะฉันตกแต่งเคกดีกว่าฉันทำให้แน่ใจว่าฉันตกแต่งมันทั่วเค้กนี่ดูสิฉันทำสันน่าบ้าน่ารักกัสายใหม่ได้ด้วยละมีทั้งก็ต่ายและก็เป็ดพรามันดูดีมากมันเค้กของฉัน ตอนนี้ก็ถึงเวลาลองแล้วโอ,อร่อยมากอย่างที่คิดเลยเค้คกกระเทงก็เจ๋งเหมือนกันแต่ฉันจะกินมันยังไงดีฉันเต้องจุดไฟมัง้งแค่นั้นมันออกมาสวยน่งแน่เห็นด้วยเค้กออกมาเจ๋งมากตอนนี้ก็ถึงเวลาจุดเทียนที่ททำให้เจ๋งขึ้นไปอีกแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาเป่าเทียนตลอกอะไรดูสิสัญญ,ญาณเือนไฟไหม้ดังเป็นเพราะเธอตอนนี้เธอทุกคนจะเปลี่ยงหมดเลย จะทำยังไงดีน้ำโง่ทั้งหมดเป็นเพราะเธอ Oh n ้เปมดีนะที่เค้กไม่เสียหายเท่าไหร่ฉันต้องพูดแบบเดียวกันไม่ได้แต่มันดูน่ารลยสุดๆถึงเวลาฉันเล่าของฉันเหมือนกันใช่เค้ก็สนุกดีแต่เค้กนี่อร่อยสุดๆเลยมีความสุขจัง พวกเธอฉันขอเป็นคนแรกนะว้าวมันคือมังฝรงั่งเจ๋งจังฉันดีใจมากแถมกินหอมอร่อยด้วย oh. เธอทำอะไรเนะี่ยทอมจริง,รงๆแล้วเธอควรรอทุกคนก่อนนะมาดูกันว่าเรอยู่ใต้ฝาของฉัน hmm? ว้าวมันคือมังฝรั่งเหมือนกันแต่ฉันได้มากกว่าพอลลี่เยอะเลยฉันชอบนะ <Hey. S 2> ต้องใจกระดาษห่อโดยด่วนน <Hey. S 2> ี่เธอกำลังทำอะไรนะ่เคท oh. กระดาษห่อมันไปว่อนเลย ดีใจที่เธอทำสำเร็จแล้วฉันต้องเปิดฝาฉันบ้างโอ้ว้าวมีหมากฝรั่งเป็นร้อยหอเลยแล้วฉันจะเอากระดาษห่ออย่างไงนะเดี๋ยวฉันใช้พัดลมดีกว่าว้าวฉันทำได้ทาฝาฉันกินบ้างสิแม้แต่จะ่วฝันเลยพอลี่พันลี่ไม่ได้อะไรเลยมันก็ไม่เป็นไรฉันมีหมากฝรั่งของเธอเหมือนกันฉันกินเป็นคนแรกด้วยเพราะเธอต้องรอจนกว่าฉันจะกินหมด อร่อยจังตอนนี้ฉันก็ปล่อยลูกปองลิ้นแล้ว oh. โอ้โอ้ขี้แพ้เธอพลาดอีกแล้ว oh. ฉันลืมแล้วว่าต้องทำยังไงฉันต้องใช้ที่สุบลมคอยดูนะตอนนี้ฉันจะปล่อยลูกปองที่ยากที่สนิหโลก <Wow. S 1> ความคิดดีออกมาดีมากจเจ้ามาันสกมายและกันไตลอดไปเลย oh. ฉันก็อยากได้ลูกปองเหมือนกัน mm hmm. แต่ลูกปองชิ้นของฉัน mm hmm. ฉันก็ต้องกำจัดมัน <Wow. S 1> ถ้าถึงนะี่อลิ เอานี่ไปเธอต้องได้รับกรรมในสักวันก็ใช่แต่ไม่ใช่ตอนนี้ถ้าฉันมีสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องํา <c oughs> ต้องกินหมากฝรั่งอีกเยอะ <c oughs> พอล,ลี่เดี๋ยวนี้นะโอ้ <c oughs> ฉันว่าเราต้องรออีกนานเลย <c oughs> เค่าช้าม,มากว้าวเธอกำลังเปล,ลูกปองตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเอาขึ้นบ้างเธอทำอะไรลงไปพลี่มันเป็นลูกบอ่งที่ใหญ่มากเลยนะแค่เอาคืน่ะ ไม่นะฉันเองคือขอได้ออกมาด้วยก็ต้องเอากลับมันเข้าที้ฝ่องมันจะกลับมาไปเหมือนเดิมนะหยุดหัวเราะเลยทำทำเสิ่งที่ต้องทำนะั้งงีนฉันเหน่กับเธอด้วยเราต้องใช้เวลาและความพยายามแต่ฉันจะกินมันฝรั่งพวกนี้ให้หมดฉันไม่คิดมันจะยากขนาดนี้ฉันเหนื่อยตนเหงื่อออกแล้วและกล้ามของฉันก็ขยับไม่ได้แล้วถึงเวลาปอกลูกโป่งแล้วฉันทำได้ ทอมหยุดนะยิ่งใหญ่เกินไปโอไม่นะมันระเบิดหวั่นเพื่อนระเบิดเราที่นี่เลยเป็นไงบ้างทอมฉันขยับไม่ได้ถ้าติดอยู่กับโต๊ะตามธรรมเนียมแล้วฉันต้องเป็นคนเล่าว้าวสกิเตอ้นี่ก็มาฟลั่งอีกมาดูกันว่าฉันกับเคได้เลยว้าวฉันได้เู็กว่าเยอะเลยขอฉันได้เป็นภูเขาเลยถ้าฉันไม่ไหวเลย ส่วนพอลลี่ไม่มีโชคเหมือนเคยพวกเธอใจร้ายมากช่างมันเถอะถ้าฉันโชคดีบ้างฉันจะไม่แบ่งพวกเธอแน่นอนโหในจอมิแค่ลูกว่อนเป็นเดียวเองโอ้ฉันต้องค่อยๆกินเพื่อจได้สุมซัำรสชาติของมันให้ได้มากที่สุดโาลูกว่อนหมดแล้วเส็งจังแล้วเธอคาดหวังอะไรล่ะส่วนฉันจะได้ลิ้มรสชาติของมันนานแสนนานแต่ฉันจะกินมันเร็วแล้ว ทำไมต้องเสียเวลาด้วยเพราะฉันมีลูกปัดอีกตั้งเยอะว้าวทั้งหวานทั้งเปรี้ยวในคำเดียวฉันชอบมันยูริกอนฉันมีความคิดดีๆแล้วเชื่อฉันเถอะว่าแผนของฉันทำให้เธอทึ่งแน่นแน่ก่อนอื่นฉันต้องแกะลูกปัดออกมารวมกันมันจะใช้เวลานิดหน่อยแต่มันก็คุ้มค่าเสร็จแล้วมปที่ขั้นต่อไปตอนนี้ฉันอยากมันเป็นสีๆแบบนี้นี่มันน่าตื่นเต้นจังฉันเก็บมเสร็จแล้วดูสิว่าเอามาสวยขนาดไหน โอ้โอ้ฉันขออันหนึ่งนะว้าวทําไม่ทันสังเกตเลยมันฉันจะขโมยลูกกวาดมาอีกฉันเล่นจะเล่นเนาะฉันไม่เข้าใจเลยลูกกวาดของฉันหายไปไหนมันมีมากกว่านี้นะพอลลี่เธอเป็นคนทำไม่เป็นไรอย่าใหเธอมาอีกเลยจะวางกับดักหนอนไว้ตรงนี้และเอาลูกกวาดปิดไว้เธอจะได้ไม่สังเกตถึงเวลาป้อนอีกแล้วไม่นะนิวชัน กับดักหนุ่มมาจากไหนกันเนวฉันหักแน่เลยทอมฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทําเธอไม่ควรมาขมยลรูกว่าของฉันก่อนและฉันแบ่งสีลูปกว่าเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาพูดเพลินกับรสชาติของแต่ละสีเขาตะกลมมากฉันแค่ลูกกว่าแค่ไม่กี่เม็ดเองไม่เป็นไรทอมแต่ฉันจะให้บทเรียนเธอเองนี่มันอะไรกันพอลลี่พลมยักเขอปอบลูกกว่าของฉันไปหมดเลย ที่ระหว่างฉันอยู่ครบและฉันลาไม่ไหวที่จะกินมันแล้วเริ่มจากด้านบนดีกว่ามันดูกันว่าอะไรข้างในมันดูน่ากินขนาดไหนมีหลากหลายสีเลยฉันอยากกินมันพร้อมกันเลยสองแรกเหมือนแล้วถึงเราเปิดซองต่อไปแต่ถ้าฉันเทลูกกว่าแล้มันโตละมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยเอาละมาต่อกันฉันอยู่แตวเองไม่ได้แล้วฉันเลยวันนี้ต้องใช้เหล็กนานอ่า รอสับรอดีกว่าหรือเล่นปอบอิดหรือบางทีก็เล่นนิวนักสู้พอแล้วฉันกินไม่ไหวแล้วคงฉันจะแตกแล้วเงินให้เราช่วยกินไหมอ๋อใช่ฉันจัดการมันได้ด oh, yeah. ้วยตัวเองเธอกำลังทำอะไรเนี่ยเคทเอาใจออกมาทำไมเยอะแยะเธอต้องอดานตรงไหนะทอมเดี๋ยวเธอก็ได้รู้ดูสิว่าฉันจัดลูกบอลออกมาได้สวยขนาดไหนตอนนี้ฉันก็ต้องลดมันได้สป라ร จากนั้นเธอได้เห็นสิ่งที่หมหัศจรรย์ของจริงมันจะมีสายรุ้งมาในจานของฉันมันกำลังเริ่มแล้วว้าว <Wow. S 1> <Wow. S 2> เธอทำได้ยังไงมันเหมือนมีเวทมนต์เลยดูเหมือนสายลิงจริงๆด้วยฉันบอกเธอแล้วและสีค่อยๆกระจายออกมาอย่างสวยงามว้าวทางนี้ฉันอยากเป็นคนแรกบ้างนี่มันบ้าเลยกัน ฉันไม่เคยเห็นปอปคอนถังเล็กขนาดนี้มาก่อนส่วนฉันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เหมือนกันแต่ก็ยังดีกว่าของทอมไหนที่สุดชอบก็ค้อยๆชินบ้างฉันรู้ว่าต้องมีวันหังฉันบ้างปัปคอนถังเรล่มเลยว้าวฉันเดช่าเธอจำพลลี่ฉันก็นั่งกินชิ้เล็กๆของฉันแล้วก็ร้องไห้แต่ฉันยังมีไม้เด็ดอยู่เธอกำลังทำอะไรหนิทอมฉันว่าเขาทำอะไรงงอีกแล้ว พวกเธอไม่เข้าใจอะไรเลยแม้แต่จานเล็กๆแบบนี้ก็ต้องกินอย่างมีวัฒนธรรมฉันจะใช้ส้อมนี่นี่คือสิ่งที่พอดีทำมันไม่ง่ายเลยที่จะหั่นมันแบบนี้แต่ฉันทำได้ฉันว่าเธอกำลังผงเวลาต่างหากไม่ใช่นะฉันแค่เป็นคนมีมารยาทนะเมื่อเธออยากทำต่างหากฉันไม่สนเรื่องมารยาทหรอกฉันจะกินปะกลีบของฉันอย่างมีความสุขแม้ว่ามันจะไม่เยี่ยมมาก เดือเสิยว่าฉันฉลาดขนาดไหนบอวาไม่รู้มาก่อนเลยว่าทำแบบนี้ได้อืมแต่เหมือนมันจะหมดแล้วโอ้ยังยังมีเหลืออีกอันเยี่ยมเลยจะกินมันเป็นของหวานเดี๋ยวเราก็ได้รู้กันตบคอนขอกฉันหายไปไหนพร้อมจะทำไรนะก็จะทะเลากันไปก่อนนะฉันไม่ิึงสำคัญต้องทำฉันต้องกินภูเขาปรกอบคนนี้มันทั้งหวาน โอร่อยมากทั้งกรอบด้วยฉันตั้งหน้าตั้งตารอเวลานี้มานานแล้วช้ากวเธออยู่กับเธอไม่นานหรอกพอนลี่แต่ฉันเห็นทุกอย่างนะอย่าแม้แต่พยายามทำเงินบระพัของฉันเราไม่ยอมให้ง่ายหรอกฉันเลยวต้องทำยังไงเพื่องดุดฝุ่นแบบพิเศษจะช่วยฉันขโมยประพันได้แจ้งมันได้ผลพร้อมเธออีกแล้วหรอเอาประพันของฉันขึ้นมานะ แผลแน่ชุ่ยยะมากแต่ทำได้ดีม,มากมากินกันเถอะ <Yeah. S 1> อาปากเราบางคนเรวเคส <Yeah. S 1> ถ้าทำไมลงไปนี่มันเกินไปแล้วนะ <Cool. S 1> ฉันพร้อมที่จะเริ่มแล้วม <Yeah. S 1> อกับโอริโอดูน่ากินมาก <What? S 1> แต่มันน้อยมากท่จะมองไม่เห็นเลย <Okay. S 1> ว้าฉันชนเรีกแล้วเยี่ยม เธอจะรู้อะไรเกี่ยวกับโชคดีพอลลี่ดีวนี้ก่อนสิของฉันมันเยี่ยมไปนเลยและทอมเธอก็ขี้แพ้ระวังหน่อยเธอกับทำคุกกี้ของฉันหล่นแน่นั่นก็ดีสิเชื่อฉันเถอะคุกกี้อันเล็ๆทำให้ฉันมีความสุขได้มคุกกี้กรอบมากแล้วมันก็เข้ากับนมสุดๆเอ้ไม่นะฉันทำคุกกี้ตกอลงไปในแก้วฉันต้องเอามันออกมา ก่อนที่มันจะเปื่อยต่มือฉันมันเข้าไปมินได้โอ้รู้แล้วฉันก็แค่ดื่มนมให้หมดแล้วคุกกี้ที่เหลือจะอยู่ที่ก้นแก้วโอ้ฉันว่าฉันเกืนมันลงไปแล้วตอนนี้ก็ตาฉันบอกว่าฉันไม่ต้องเอาคุกกี้ออกมาจากแก้วนะว้าวนี่อะไรมากฉันชอบมันทถาไมมีครีมเยอะด้วยและคุกกี้ก็กรอบมากด้วยส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างรสชาติและผิวสัมผัสโอ้คุกกี้ของฉันตกลงไปในแก้วแล้วมันดูการว่าจะออกมายังไงพอลลี่ ฉันท้าไม่ทําล่ะขอบคุณคุกกี้ตอนนี้น้ำหมูฉันเปลี่ยนสีด้วยมันดีมากเลยใช่ไหมฉันต้องใส่คุกกี้ลงไปอีกแล้วก็ทำให้มันเข้ากันแบบนี้เลยจากนั้นฉันได้ช็อกโกแลตเิลช็อกแสนอร่อยเกือบเสร็จแล้วที่เหลือก็แค่ขยำว้าวจะทำอะไรอร่อยๆจริงเหรอเดี๋ยวพวกเธอก็ได้รู้ฉันไม่สงสัยในส่วนของฉันเลยมันดูน่ากินมากเราที่จะลองไม่ไหวแล้ว ดูเหมือน่พอลลี่จะพูดถูกแผนของเธอมันได้ผลฉันบอกเธอแล้วตอนนี้ก็ดูและน่าอิจฉาไปออร่อยนมช็อกโกแลตกับคุกกี้ฉันไม่อยากดื่มมันได้ลอดอะฉันอยากกะดกมันให้หมดเลยว้าวดูเหมือนว่าฉันเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่แต่ไม่ต้องห่วงเธอไม่ต้องรอนานหรอกฉันจัดการมันอย่างร่ดเร็วห้ามจับนะฉันไม่แผลกับตัวเอง คุกกี้ทั้งหมดจะลงไปในแก้วนม <What? S 1> ว้าวนมสัว์เยอะมากฉันไม่คิดมาก่อนเลยแต่คุกกี้ทั้งหมดไปในแก้วแล้วเ <Yeah. S 1> <What? S 1> ยี่ยมเียเพิ่งดีใจแล้วกันไปเคท <laughs> เราไม่ไปล่อยเธอสักคนเดียวหรอกกินแห้อร่อยนะเธอทำอะไรลงไปฉันเปียกไปทั้งตัวด้วยนมและคุกกี้ <laughs> เราคงไม่ทำให้พวกเธอผิดหวังนะ เพราะฉะนเลนมันออกมาสนุกอร่อยและน่าตื่นเต้นสุดๆและตอนนี้ก็ถึงเวลาบอกลากันแล้วบาย